ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ครับวันนี้เราก็จะมาเข้าใจความจริงก่อนฉีดวัคซีนและหลังฉีดวัคซีน ในเรื่องของความเป็นธรรมะในคำของพระพุทธเจ้าว่าจริงๆแล้วควรเข้าใจว่าอย่างไร ทำไมบางคนได้ฉีด ทำไมบางคนไม่ได้ฉีดวัคซีน ทุกอย่างต้องมีเหตุใช่ไหมครับ ทำไมขณะนี้เราถึงได้เห็นสิ่งที่ดี ทำไมบางขณะเราได้เห็นสิ่งที่ไม่ดี ทุกอย่างต้องมีเหตุอะไรที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่ดี ก็เพราะกรรมเป็นปัจจัย กรรมนั่นแหละเป็นตัวจัดสรรทำให้เราเห็นสิ่งที่ดี เลือกไม่ได้เลยตามกรรม การจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่อยากเห็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้เห็นเพราะกรรมเป็นปัจจัยทำให้เห็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามกรรมความหมายคือเมื่อทำเหตุแล้วเหตุที่ดีย่อมให้ผลที่ดี เมื่อทำเหตุที่ไม่ดีผลก็ย่อมได้รับสิ่งที่ไม่ดี ทุกคนมีความต้องการมีความอยากได้สิ่งที่ดีแต่ไม่เป็นไปตามปรารถนา ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ดีก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดีแม้จะไม่ต้องการ การจะได้รับการฉีดวัคซีนก็ต้องเป็นไปตามเหตุบางท่านอยากได้ฉีด แต่ก็ไม่ได้ฉีด เพราะยังไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องได้รับกระทบสัมผัสทางกาย คือการกระทบสัมผัสทางกายเป็นกายวิญญาณเป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นครับ พุทธบริษัทหรือชาวพุทธครับต้องรู้จักกรรมว่าคืออะไร กรรมคือเจตนาที่เป็นไปในการทำกุศลหรืออกุศล ส่วนผลของกรรม ในชีวิตประจำวันก็มีคือขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสขณะที่มีเข็มมาฉีดยามีการกระทบสัมผัส ขณะนั้นเป็นผลของกรรมที่มีการรู้กระทบสัมผัสแล้ว ถ้ายังไม่มีเหตุที่จะได้รับกระทบสัมผัส กรรมยังไม่ให้ผล ก็เป็นปัจจัยให้ยังไม่ได้ฉีดนี่คือความจริงของพระพุทธศาสนา ความจริงของธรรมะซึ่งเป็นชีวิตประจำวัน เป็นอภิธรรมะเป็นธรรมะอันยิ่งอันละเอียด ถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มีตัวเราไม่มีบุคคลนั้นไม่มีบุคคลนี้ไม่มีโรคร้ายไม่มีวัคซีนไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีธรรมะที่กำลังมีกำลังปรากฏ ก็จึงมีเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่สมมุติว่ามีวัคซีนมีโรคร้ายมีตัวเรามีพ่อแม่มีลูกของเรามีสิ่งต่างๆนี่คือความเข้าใจถูกว่าทำไมบางคนได้ฉีดบางคนไม่ได้ฉีด พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับสุภมานพถึงเรื่องว่าทำไมถึงบุคคลเกิดมาแตกต่างกันทำไมถึงได้รับสิ่งที่ดีไม่ดีแตกต่างกัน ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมครับ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน พระองค์ได้ตรัสสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต แตกต่างกัน นี่คืออำนาจของกรรม ไม่มีใครทำให้ทุกคนแตกต่างกัน ไม่มีใครทำให้บางคนได้ฉีดไม่ได้ฉีด เป็นผู้ที่จะไม่โทษคนอื่น เคยโทษตัวเองไหม ไม่มีตัวเองให้โทษอีก เคยโทษกรรม โทษกิเลสไหม เพราะทำกรรมไม่ดี ก็ทำให้ได้รับเหตุที่ไม่ดี ไม่ได้ทำเหตุที่ดีเพียงพอ ไม่ได้ทำบุญเพียงพอ ปรารถนาสิ่งใดก็ยังไม่ได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อตัดเรื่องราวทางโลกออกไป ตัดว่ามีคนนั้นมีคนนี้ที่ทำให้เราได้ฉีดหรือเราไม่ได้ฉีด มีแต่กรรม มีแต่ธรรมะที่เป็นปัจจัย เมื่อไหร่ที่จะได้ก็ได้ เมื่อไหร่ที่จะไม่ได้ก็ไม่ได้ ตามมีตามได้ เราเคยใช้คำว่า บุญกรรมทำแต่งใช่ไหมครับ ภาษาที่เราใช้กัน บุญก็คือขณะที่เจตนาที่เป็นไปในทางที่ดี ขณะที่ให้ทานรักษาศีลการฟังธรรมเข้าใจ มีการทำคือไม่ใช่ตัวเราทำ แต่เจตนาที่เป็นไปในทางที่ดี พร้อมกับเจตสิกที่ดีคือธรรมะที่ดีเกิดขึ้น บุญทำแล้วก็กรรมก็แต่ง กรรมนั่นแหละคือตัวเจตนาแต่งให้เป็นไป ทำให้เกิดผลต่างๆ พอเราเริ่มเข้าใจเรื่องผลของกรรมและเรื่องของกรรมเพิ่มขึ้น ชีวิตก็เบาด้วยความเข้าใจแม้ในขั้นการฟัง นี่คือประโยชน์ของพระพุทธศาสนาที่แต่ละท่านจะได้เข้าใจถูก ไม่โทษคนอื่นเลย ไม่โทษใคร ไม่โทษแม้แต่ตัวเอง แต่เพราะกิเลสเป็นปัจจัยให้มีการทำกรรมไม่ดี เพราะกิเลสคือความไม่รู้ทำให้เกิดการทำกรรมดี วนเวียนไปในวัฏฏะ จะขอปรารถนาสิ่งใด ก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย ตามกรรมที่ทำมาแล้ว ถึงเวลาจะได้ฉีดก็ได้ฉีด ถึงเวลาจะไม่ได้ฉีดก็ไม่ได้ฉีด เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม เพราะฉะนั้นประโยชน์ของพระพุทธศาสนาก็ทำให้เราเข้าใจชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้น แม้แต่เรื่องการจะได้ฉีดหรือไม่ได้ฉีดยา อีกประเด็นหนึ่งก็น่าสนใจใช่ไหมครับ ในคำถามที่ว่าทำไมไม่ได้ฉีดยี่ห้อนี้ แต่ได้ฉีดอีกยี่ห้อหนึ่ง พระธรรมใช่ไหมครับ กรรมยุติธรรมเสมอ ขณะที่เราเกิด เราเลือกเกิดได้ไหมว่าเราจะเกิดเป็นบุคคลไหน เป็นใคร เกิดในครอบครัวไหน แม้แต่ตอนเกิดก็เลือกไม่ได้ พอเกิดมาแล้ว เราคิดว่าเราทำเลือกทำนู้นทำนี้ได้ แต่พอเราเริ่มเข้าใจความจริงเพิ่มขึ้นครับว่า ไม่มีใครที่เลือกอะไรได้เลยแต่เป็นธรรมะที่จัดสรร ชาวพุทธอาจจะไม่เคยรู้รายละเอียดของคำหนึ่งซึ่งเป็นคำของพระพุทธเจ้าแต่ได้ยินบ่อยๆแต่ไม่ได้ละเอียดลึกลงไปคือ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้และไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์บุคคล เป็นคำใหม่ ธรรมะเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์บุคคลมีแต่ธรรมะ และบังคับบัญชาไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นธรรมะคือสิ่งที่มีจริง เห็นก็มีจริงได้ยินก็มีจริง คิดก็มีจริงโกรธก็มีจริง ความติดข้องก็มีจริง ทั้งหมดเป็นธรรมะที่เกิด เกิดแล้วก็ดับไปไม่เหลือเลยบังคับบัญชาไม่ได้เกิดก็ต้องตามเหตุปัจจัยไม่ใช่เราเลือก การจะได้วัคซีนยี่ห้อไหนได้ฉีดยี่ห้อไหนไม่ได้ฉีดยี่ห้อไหน ก็ตามกรรมเป็นปัจจัย ไม่มีใครที่จะทำอะไรได้เลย เริ่มเข้าใจความจริงของความเป็นธรรมะแต่ละอย่างเป็นอนัตตาก็จะเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างตามเหตุตามปัจจัยไม่มีใครที่จะเลือกอะไรทั้งสิ้น ขณะนี้เราเห็น เราเลือกจะเห็นสิ่งอื่นสิ่งใดได้ไหมครับ บางคนไม่ได้อยากได้ยินคำด่าเลย แต่ก็ได้ยินคำด่า เลือกจะไม่ได้ยินได้ไหมเมื่อได้ยินแล้ว ไม่อยากเห็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ได้กลิ่นขยะไม่ได้อยากได้กลิ่นขยะเลยก็ได้กลิ่น บางคนก็ได้เห็นสิ่งที่ดีได้กลิ่นที่ดีได้ยินเสียงที่ดี ก็เพราะกรรมนั่นแหละเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นไม่โทษใครว่าเราจะได้ยี่ห้ออะไรในการฉีดแต่เข้าใจความจริงว่าขณะนั้นคืออะไรตามเหตุตามปัจจัยตามกรรมของแต่ละคน กรรมจึงยุติธรรมเสมอ ถ้าเราเข้าใจพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น ไม่ว่าเราจะประสบเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันก็จะน้อมนำมาสู่ความเป็นธรรมะความเป็นอนัตตา ตามธรรมะตามเหตุปัจจัยไม่มีใครทำอะไรได้เลยเมื่อเข้าใจตรงนี้ชีวิตก็จะเบาขึ้น แม้การดำเนินชีวิตพอไม่ใช่แค่เรื่องฉีดวัคซีนโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่แม้การดำเนินชีวิตประจำวัน ได้ยินเสียงคนอื่นว่าเราก็ไม่โทษคนอื่นเพราะกรรมเป็นปัจจัย ให้ได้ยินเสียงไม่ดี นี่คือความเข้าใจถูกของพระพุทธศาสนาอีกประเด็นหนึ่งก็น่าสนใจครับเรื่องอาการแพ้วัคซีน ความจริงพระพุทธศาสนาก็ต้อง สามารถตอบได้ในทุกๆประเด็นและก็ทำให้เราเข้าใจถูกเป็นชาวพุทธที่แท้จริงด้วย อย่างผมก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับผมเลือกได้ไหมที่จะฉีดยี่ห้ออะไร ผมเลือกได้ไหม ว่าจะฉีดวันไหนตอนไหนแม้ขนาดไหนที่ผมจะได้ฉีด ผมเลือกได้ไหม อยากจะฉีดเวลานี้ตอนนี้ขณะนี้ตั้งใจว่าเป็นวันนี้ตอนนี้ขณะนี้ ก็เป็นไปตามธรรมะตามเหตุปัจจัย ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ แม้ฉีดแล้ว ก็จะมีบอกว่ามีอาการแพ้วัคซีน บางท่านก็เป็นผื่น บางท่านก็มีไข้ แต่บางท่านไม่มีอาการอะไรเลย ต้องมีเหตุแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมแต่ละคนแตกต่างกัน กลับมาที่คำว่า เพราะเป็นธรรมะเกิดตามเหตุตามปัจจัยตามกรรมของแต่ละคน เพราะอาการแพ้หรืออาการเจ็บป่วย ทางธรรมะคือ ความรู้สึกเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นทุกขเวทนาทางกาย เป็นผลของกรรมไม่ดีเป็นปัจจัย ผลของกรรมไม่ดีเป็นปัจจัยทำให้เกิดทุกขเวทนาทางกาย มีไข้ ตัวสั่น เจ็บป่วยทางกาย เพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยทางกายก็มีเหตุตามที่กล่าวแล้วใช่ไหมครับ ตามกรรม กรรมไม่ดีนั่นแหละให้ผล เพราะฉะนั้นฉีดบางคนก็แพ้ บางคนไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าใจว่าไม่โทษที่สิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เพราะกรรมของแต่ละคนนั่นแหละเป็นปัจจัย จึงจะทำให้แต่ละคนแพ้หรือไม่แพ้ ต่อให้ฉีดวัคซีนที่คิดว่าดี แต่ก็เป็นปัจจัยให้แพ้มากก็ได้ นี่คือความเป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่ใช่ของแต่ละคนนะครับ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งตามธรรมะแต่ละขณะแต่ละขณะ แม้ไม่ได้ฉีด มีอาการแพ้อย่างอื่นได้ไหม เจ็บป่วยทางกายอย่างอื่นได้ไหม ได้ เพราะธรรมะทำกิจหน้าที่ ไม่มีใครทำร้ายใครให้ใครเจ็บป่วย กรรมต่างหากที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วย พอเราเริ่มเข้าใจตรงนี้ พระพุทธศาสนาก็จะตอบคำถามคือ ความเป็นธรรมะไม่ใช่เราทั้งหมด เพื่อไถ่ถอนความไม่รู้และความยึดถือว่าเป็นเรานั่นแหละ ที่เป็นเหตุเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง ถ้าเราไม่มีกิเลสก็คงไม่ต้องเกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายมีได้เพราะอวิชชาความไม่รู้ เพราะไม่รู้ความจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ จึงเดือดร้อนว่าเป็นตัวเราที่ป่วย เป็นตัวเราที่แพ้ยา เป็นตัวเราที่ถูกคนอื่นทำร้าย ถูกคนอื่นว่า เป็นตัวเราที่เดือดร้อนในบุตรในภรรยาในทรัพย์ ก็เพราะความไม่รู้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลก เพื่อเข้าใจชีวิตประจำวันว่ามีแต่ธรรมะไม่ใช่เรา เพื่อไถ่ถอนดับกิเลสจนหมดสิ้น และถึงความสุขที่แท้จริงคือการไม่เกิดอีก นี่คือประโยชน์ของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงครับ ประเด็นนะครับ เรื่องการตาย การตายที่เกิดจากวัคซีนบ้าง เกิดจากสิ่งต่างๆบ้าง แท้ที่จริงแล้วครับ การตายนั้นเกิดจากอะไร เริ่มเข้าใจก่อนครับว่าความตายนั้นคืออะไร ความตายนั้นคือธรรมะประการหนึ่ง ไม่ใช่เราที่ตายแล้วใช่ไหมครับ นี่คือความจริงของพระพุทธศาสนา ให้เข้าใจถูกว่าความตายคือ ผลของกรรมประเภทหนึ่ง เป็นจุติจิต ไม่มีเราตาย แต่เพราะกรรมหมด เป็นปัจจัยที่จะให้เคลื่อนจากความเป็นบุคคลนี้ เมื่อพร้อมให้ผล จึงไม่มีใครทำให้เราตาย ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้เราตายได้เลย พอเราเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่โทษสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็เมื่อไม่มีกรรมที่จะเป็นเหตุปัจจัยให้เป็นบุคคลนี้อีกในชาตินี้ ก็ถึงพร้อมที่จะต้องตายจากความเป็นบุคคลนี้แล้ว ไม่มีใครสามารถจะห้ามความตายได้เลยทั้งสิ้น ไม่มีเรา มีแต่ธรรมะ เพราะฉะนั้นขณะนี้ ก็มีชีวิต ชีวิตชั่วขณะจิต ชั่วขณะธรรมะ ขณะนี้มีเห็น ก็เป็นจิต ชั่วขณะจิต มีได้ยิน มีคิดนึก ก็เป็นแต่ละขณะจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นธรรมะเกิด ธรรมะตาย ที่เราเกิดมาเป็นบุคคลนี้ ไม่มีเราเกิด แต่เป็นธรรมะเกิด แต่มีการประชุมกันของรูปร่าง คือรูปธรรม มีจิต มีนามธรรม จึงสมมุติเรียกว่าเป็นมนุษย์ เป็นคนนั้น เป็นพี่น้องเรา เป็นตัวเรา แต่แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงว่ามีแต่ธรรมะ จึงไม่มีเราที่เกิด พระองค์ตรัสรู้ว่ามีแต่ธรรมะที่เกิด มีจิตที่เกิด แล้วก็มีจิตที่ดับไป เพราะฉะนั้นความตายที่แท้จริงคือตายทุกๆขณะจิตที่ดับ เกิดแล้วก็ดับไปทุกๆขณะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครทำให้เราตาย ธรรมะเป็นปัจจัยให้เป็นอย่างนั้น พอเราเริ่มเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่โทษใครเลยว่ามีบุคคลนั้นบุคคลนี้ที่ทำให้เราตาย หรือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สมมุติเรียกว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นวัคซีนที่ทำให้เราตายได้ กรรมนั่นแหละเป็นปัจจัย ถึงคราวที่จะต้องตาย ใครก็ห้ามไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ห้ามไม่ให้บุคคลอื่นตายก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวพระองค์เองถึงคราวที่จะต้องปรินิพพาน กรรมถึงคราวที่จะต้องเคลื่อนปรินิพพานแล้วไม่เกิดอีก ก็เป็นปัจจัยให้เคลื่อนจากความเป็นบุคคลนั้น เป็นธรรมะที่ตาย นี่คือความจริงที่บุคคลไม่เคยรู้เรื่องของความตาย และเราก็ไปโทษสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่าทำให้เราตายหรือคนอื่นตาย นี่คือประโยชน์ของการศึกษาพระพุทธศาสนาเข้าใจในชีวิตประจำวัน เหมือนกับมีคราวหนึ่งครับ นายนันทโคบาล เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถวายทานกับพระพุทธเจ้า นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันที่เรือนของตัวเอง นายนันทโคบาล เมื่อถวายทานเสร็จ ก็เดินส่งเสด็จพระพุทธเจ้าไป ระหว่างทางที่เดินกลับ นายนันทโคบาลเป็นผู้ที่มีปัญหากับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ทะเลาะกันเรื่องการแย่งสระน้ำ ก็ถูกชาวบ้านกลุ่มนั้นยิงให้ตาย พระภิกษุได้เห็นนายนันทโคบาลตายระหว่างทางที่กลับจากส่งเสด็จ ก็ไปกล่าวโทษพระพุทธเจ้าว่าเพราะพระพุทธเจ้าไปนั่นแหละทำให้นายนันทโคบาลตาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า นายนันทโคบาลจะส่งเราหรือไม่ส่งก็แล้วแต่ เมื่อกรรมให้ผลเขาก็ต้องตาย ดังนั้นไม่มีใครทำให้ตาย ไม่โทษใครเลย แต่กรรมนั่นแหละเป็นปัจจัยให้ถึงคราวที่ต้องตาย จะเพียงขอว่าสักขณะหนึ่งอย่าเพิ่งตายนะ ก็เป็นไปไม่ได้ เริ่มเข้าใจความจริงของความตายที่ถูกต้อง ก็จะเป็นประโยชน์ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ ควรค่าแก่การเข้าใจความจริง มีชีวิตที่มีที่พึ่งคือบุญและความเข้าใจถูก ก็จะเป็นผู้ที่เบาใจในการใช้ชีวิตประจำวัน แม้แต่เรื่องของความตายว่าเกิดจากอะไร และความตายนั้นคืออะไร แล้วก็มีคำถามครับว่า แล้วจะฉีดวัคซีนทำไม ทุกชีวิตที่เกิดมาใช่ไหมครับ ต้องมีการเจ็บป่วย ต้องมีการได้รับทุกข์ทางกาย เพราะกรรมเป็นปัจจัย แต่ยาการรักษาก็เป็นปัจจัยหนึ่งให้ดีขึ้นให้หายได้ แต่ก็เพราะมีกรรมหลักเป็นปัจจัย เมื่อคราวที่พระพุทธเจ้าทรงประชวร หมอชีวกโกมารภัจก็รักษาพระองค์ เพื่อให้หายโรค แต่ก็เพราะกรรมของพระองค์ด้วยที่จะเป็นปัจจัยให้หายโรคด้วย พร้อมกับเหตุปัจจัยอื่นๆ คือการรักษาโรค มีการให้ยา เพื่อร่างกายที่ดีขึ้น นี่คือความเป็นธรรมะของเหตุปัจจัยหลายๆประการ ประกอบกันโดยมีกรรมเป็นหลัก เพราะฉะนั้น พระองค์ทรงรักษาอาการประชวรเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์กับผู้อื่น ด้วยการให้ความเข้าใจถูกกับบุคคลอื่น ได้ให้ผู้อื่นมีโอกาสเจริญกุศลอบรมปัญญา เพื่อละทุกข์ที่แท้จริง คือละกิเลสไม่เกิดอีก นี่คือชีวิตของบุคคลผู้มีปัญญา ยิ่งยาวนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากมายเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับ การเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นของยาก การได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นของยาก และการได้ฟังพระธรรมที่ถูกต้องก็เป็นของยาก ควรเห็นค่าของขณะแต่ละชีวิต มีชีวิตเพื่อที่จะอบรมปัญญาเพิ่มขึ้น ฉีดวัคซีนเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่ออบรมปัญญาเข้าใจความจริง เข้าใจพระพุทธศาสนา เพราะชาติต่อไปสิ่งที่จะติดตามไปได้ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสุขต่างๆในชีวิตไม่ใช่บุตรของเรา ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเราที่ติดตามไปได้ แต่บุญกรรมนั่นแหละที่ทำแล้วจะเป็นที่พึ่งในโลกหน้านำมาซึ่งสิ่งที่ดีและปัญญาความเข้าใจถูกจะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตในการมีชีวิตด้วยความเข้าใจถูกในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา นี่คือประโยชน์ของการฉีดวัคซีนเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่ออบรมปัญญา ต่างกับบุคคลที่รักตัว ฉีดวัคซีนแล้วไม่มีความเข้าใจถูกก็มีชีวิตอยู่แต่ว่าสักลมหายใจสะสมกิเลสเพิ่มขึ้นทำยังไงให้มีทรัพย์ได้เยอะๆแต่ไม่เจริญกุศลอบรมปัญญาอะไรเลยชีวิตยืนยาวด้วยการสะสมกิเลส มีแต่โทษ มีแต่ทุกข์ แล้วก็สะสมอกุศลเพิ่มขึ้นเข้าไปมีชีวิตอยู่เพื่อไม่รู้ความจริงกับมีชีวิตอยู่เพื่อรู้ความจริง ก็เป็นชีวิตที่ต่างกันอย่างยิ่ง นี่คือประโยชน์ของการเข้าใจถูกว่า แม้การใช้ชีวิตประจำวันมีความเข้าใจถูกในธรรมะก็รักษาร่างกายตามปกติ เพื่อมีชีวิตอยู่ดำรงต่อไป ในการเจริญกุศลอบรมปัญญา แม้ขณะหนึ่งในชีวิตที่มีค่าที่ได้เข้าใจความจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ นั่นก็มีค่าอย่างยิ่งแล้ว ก็มีการถามว่าโรคร้ายทำไมถึงเกิดขึ้น ทุกอย่างต้องมีเหตุใช่ไหมครับ โรคร้ายเกิดขึ้นได้เพราะ กรรมเป็นปัจจัย แล้วกรรมจะมีขึ้นได้มีการทำอกุศลกรรม ก็เพราะกิเลสเป็นปัจจัย เพราะมีความไม่รู้มีความยึดถือว่าเป็นเรา ก็เลยทำในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราไม่มีความยึดถือว่าเป็นเรา ก็จะไม่ทำสิ่งเพื่อความเป็นเรา แล้วอะไรที่ทำเพื่อความเป็นเราถ้าเรามีความต้องการมากๆเราก็ทำทุจริตประการต่างๆฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ก็ได้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโรคร้ายมีได้เพราะโรคกิเลส และโรคกิเลสที่แท้จริงคือโรคของความไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าเป็นธรรมะใช่ไหม จึงติดข้อง ถ้ามีแต่ธรรมะจะติดข้องอะไร เพราะไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ จึงโกรธเสียงคนอื่นที่คิดว่าด่าเราแท้ที่จริงก็คือแค่เสียงเท่านั้น ความจริงมีแต่ธรรมะ เพราะฉะนั้นโรคไม่รู้เป็นโรคที่แท้จริงเป็นโรคร้ายโรคกิเลสที่ทำให้เกิดโรคร้ายทางกายนี่คือความจริงที่พระเจ้าทรงแสดงความจริงให้เข้าใจถูกว่าโรคทางกายเกิดได้เพราะอะไรเพราะโรคกิเลสนั่นเอง และอีกคำถามหนึ่งครับทำไมบางคนไม่ป่วยเป็นโรคโควิด ทำไมบางคนป่วยเป็นโรคโควิด จากที่ฟังตอนต้นแล้วใช่ไหมครับเริ่มจะตอบคำถามได้แล้ว ก็เพราะกรรมนั่นแหละเป็นปัจจัยของแต่ละคน พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับสุภมานพครับว่า ทำไมบางคนเป็นผู้ที่มีโรคมากบางคนเป็นผู้ที่มีโรคน้อยหรือไม่มีโรค เพราะบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ที่เบียดเบียนสัตว์ มักเบียดเบียนสัตว์ พอเมื่อเขาตายไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เศษกรรมนั้นก็ทำให้เป็นผู้ที่มากด้วยโรค แต่บุคคลบางคนเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นผู้ที่มีเมตตากับสัตว์ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีโรคน้อยไม่มีโรคเพราะฉะนั้นจะป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเหตุ ไม่ใช่ใครทำให้ป่วยแต่เพราะกรรมนั่นแหละเป็นปัจจัยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นของของตนพระพุทธเจ้าถึงแสดงความจริงให้สุภมานพเข้าใจว่าเพราะเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละจึงเป็นโรค เราทำให้คนอื่นเจ็บป่วย เบียดเบียนเขาตัวเราก็ต้องป่วยเหมือนกัน นี่คือความจริงที่เป็นกรรมที่ยุติธรรมเสมอ และประเด็นสุดท้ายครับที่น่าคิดพิจารณาก็คือ เกิดความกลัว วัคซีนเกิดความกลัวโควิดจะทำอย่างไร ทุกคนยังมีกิเลสใช่ไหมครับความกลัวก็เป็นกิเลส คือโทสะ ผู้ที่จะดับโทสะไม่เกิดความกลัวอีกเลยคือพระอนาคามี เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังกลัว ทุกคนยังมีกิเลสเพราะมีโทสะเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงหนทางในการ ดับความกลัวที่แท้จริงคือเข้าใจความกลัวเข้าใจกิเลสว่าคืออะไร เราคิดว่าเรากลัวแต่แท้ที่จริงคือธรรมะกลัวธรรมะเกิดกลัวคือโทสะเกิดขึ้นโทสะก็ไม่ใช่เราเป็นธรรมะนี่คือการเริ่มเข้าใจความจริง การเข้าใจความจริงคือปัญญานั่นแหละเป็นหน้าที่ที่จะละความกลัว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้กลัวเกิดขึ้นแต่เข้าใจความกลัวที่เกิดขึ้นแล้วว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เริ่มเบาขึ้นแล้ว เริ่มคลายความเป็นเราก่อนเพราะฉะนั้นการละกิเลสต้องละเป็นลำดับคือละความยึดถือว่าเป็นเราก่อน พระโสดาบันยังมีความกลัวแต่ท่านดับความเห็นผิดที่ยึดถือว่าเป็นเราที่กลัว ค่อยๆเข้าใจความจริงในขณะนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจความกลัวเท่านั้นแม้แต่ขณะนี้ที่มีสภาพธรรมะ เรายึดถือว่าเป็นเราที่เห็นยึดถือว่ามีลูกของเรา แต่ถ้าเข้าใจความจริงเห็นต้องเห็นเพียงสีเท่านั้น ได้ยินต้องได้ยินเพียงเสียงเท่านั้น แล้วคิดนึกต่อว่าเป็นเสียงใครเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นคนนั่งพูดให้ฟังอยู่แท้ที่จริงเป็นแต่เพียงคิดคือจิตที่คิด จิตมีจริงไม่ใช่เราเสียงมีจริงไม่ใช่เรา สีมีจริงไม่ใช่เรา เรื่องราวที่คิดนึกเป็นเรื่องต่างๆไม่มีจริงเพราะไม่มีลักษณะ นี่คือประโยชน์ของการเข้าใจความจริงขั้นการฟัง ก็จะเป็นปัจจัยให้ละความยึดถือว่าเป็นเราก่อน จนถึงการดับกิเลสได้คือละโทสะที่เป็นความกลัวได้แท้จริง เพราะฉะนั้นอยู่กับความไม่รู้ อยู่กับความยึดถือว่าเป็นเรา อยู่กับโรคร้ายที่แท้จริงคือกิเลส ถ้าไม่เข้าใจกิเลส ไม่เข้าใจธรรมะในขณะนี้ ไม่รู้จักศัตรู ก็ยึดถือว่าเป็นเราที่มีกิเลส ก็ไม่สามารถละกิเลสได้ เพราะฉะนั้นครับ ประโยชน์ของการได้ฟังความจริงในธรรมะในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน เรื่องโรคร้าย ก็เพื่อให้เข้าใจความจริงว่าสิ่งที่เกิดนั้นคืออะไร คือธรรมะไม่ใช่เรา นี่คือหนทางเดียวที่จะดับกิเลส ดับโรคร้าย ดับทุกข์ได้ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับชาวพุทธ และเป็นประโยชน์กับชีวิตที่แท้จริง เพราะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตที่แท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่มีค่ามากเลยเท่ากับปัญญาความเข้าใจถูก ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ประทานไว้กับชาวพุทธ เป็นมรดกอันล้ำค่าคือการฟังพระธรรมให้เข้าใจ เกิดปัญญาความเข้าใจถูก แม้แต่เรื่องในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง แล้วก็ขออนุโมทนาทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตามความเข้าใจถูกในเรื่องความเป็นธรรมะ ซึ่งเป็นพระพุทธศาสนาที่แท้จริง ก็ขออนุโมทนาครับผม